สวัสดีครับ พบกับ isalaryman ช่องที่จะชวนคุณเปิดกราฟวางแผนเทรดหุ้นไปพร้อมๆกัน พบกับรายการส่องหุ้น SET ห้าสิบ มองแนวโน้มวันที่ สิบถึงสิบห้า เดือน ห้า สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ มาดูกันว่าหุ้นใน SET ห้าสิบ ห้าสิบ ตัวนี้ แต่ละตัวภาพรวมตอนนี้เป็นอย่างไรและมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman Trader ด้วยนะครับ I S A L A R Y M A N แล้วก็ Trader นะฮะ T R A D E R นะครับ isalaryman Trader นะครับ กดติดตามแล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นติดตามแล้ว แล้วก็ Subscribe จะเป็นสีเทานะครับ Advance ภาพรวมฮะ แนวโน้มดูเป็นขาลงอยู่นะครับ ยังทำโลต่ำอยู่ แต่ล่าสุดครับ ระยะสั้นสามารถยกโลสูงขึ้นได้นะครับกรอบแนวรับแนวต้านตอนนี้ลงมาอยู่ที่แถวแนวรับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับลุ้นกลับตัวขึ้นไปนะฮะเพื่อไปทดสอบแนวต้านเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถ้าสามารถทะลุไปได้ก็จะทำให้ทรงกราฟ Advance ดูดีขึ้นนะครับแนวโน้ม เอ โอ ที นะครับยังคงเป็นลักษณะ sideway ออกข้างนะครับเห็นไหมฮะขึ้นถึงแม้จะขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็ยังคง sideway ออกข้างแนวรับ เอ โอ ที อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับลุ้นกลับตัวขึ้นไปฮะจะขึ้นไปได้ไหมนะครับแนวต้านอยู่บริเวณ หกสิบห้า บาทนะครับถ้าหลุดแนวรับก็อาจจะมีจังหวะลงมาฮะถึงบริเวณนี้ได้นะครับแถวแถว ห้าสิบสี่จุดแปด นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี ยังคงอยู่ในกรอบ sideway นะครับเห็นไหมฮะตามรูปนะครับตอนนี้แนวรับอยู่บริเวณ สี่จุดห้าสอง ฮะแนวต้านแรก สี่จุดแปดหก แล้วก็แนวต้านถัดไปก็คือ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับลุ้นกลับตัวทะลุ สี่จุดแปดหก ให้ได้ บี เอ เอ็ม ยังคง sideway ออกข้างนะครับแนวรับอยู่แถวแถว ยี่สิบ บาทนะครับแนวต้านวางไว้ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับตอนนี้ต้องลุ้นให้กลับขึ้นไปเหนือ ยี่สิบ บาทให้ได้ครับเพราะว่ารู้สึกว่ามาวุ่นวายวุ่นวายอยู่แถวแถว ยี่สิบ บาทอยู่นะฮะถ้าหลุดมีโอกาสที่จะอ่ามาแตะที่ สิบเก้าจุดสาม ได้อีกระดับหนึ่งนะครับเพราะทำโลตรงนี้ไว้ บี บี แอล ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ฮะถึงแม้จะยกขึ้นมาจากโลต่ำสุดก็ตามนะครับยังคงออกข้างอยู่นะครับแนวรับอยู่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถนิ่งนอนใจได้นะครับต้องกลับขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับเพราะถ้าหลุดก็อาจจะลงมาเจอกันบริเวณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง บี ดี เอ็ม เอส ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ฮะยังไม่ไปไหนนะครับไม่สามารถทะลุแนวต้าน ยี่สิบสองจุดสาม ได้ฮะยังอยู่ในกรอบแนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แนวต้าน ยี่สิบสองจุดสาม บี อี เอ็ม ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบตอนนี้แนวรับ เจ็ดจุดเก้า ไม่แน่ใจแล้วฮะว่าจะรับอยู่ไหมนะครับต้องลุ้นกลับขึ้นไปให้ได้นะครับเพื่อจะมาอยู่ในกรอบ เจ็ดจุดเก้า แนวต้าน แปดจุดแปด นะครับบิ๊กริมยังคงแนวโน้มไหลลงต่อเนื่องนะครับแนวรับจาก สี่สิบห้า รับไม่อยู่แล้วก็ยังคงไหลฮะเนี่ยฮะมีเด้งกลับขึ้นไปก็ไม่ผ่านตอนนี้คงต้องดูฮะว่าจะลงมาถึงแนวรับ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า หรือไม่ บี เอช อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อย สามสิบสามจุดห้า นะครับ แล้วก็หลุดลงมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ถ้าโลถัดไปแนวรับถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ต้องดูฮะตรงนี้ แต่ก็สามารถเด้งขึ้นไปได้นะครับ ลุ้นกลับขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า เหมือนเดิมให้ได้ บี เจ ซี แนวโน้มยังคง sideway อยู่นะครับ หลุดจากแนวรับ สามสิบห้าจุดห้า นะครับ ลงมาถึง สามสิบสี่ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ลุ้นกลับขึ้นไปยืนเหนือ สามสิบห้าจุดห้า ให้ได้เพื่อมาเล่นกรอบเดิมบริเวณนี้นะครับ บี ที เอส ยังคงอยู่แถวแถวแนวรับ แปดจุดแปดห้า บริเวณนี้นะครับ ต้องลุ้นให้กลับขึ้นไปนะครับ เพื่อไปทดสอบแนวต้าน เก้าจุดสาม ถ้าหลุดลงมามาเจอกันบริเวณ แปดจุดสองสี่ ซี บี จี นะครับ หลังจากที่ลงมาต่อเนื่องเหมือนประมาณว่า หนึ่งร้อยแปดจุดห้า จะรับอยู่นะครับ เหมือนจะเหมือนจะนะ ตอนนี้ขึ้นไปครับ แต่ก็ยังไม่ confirm ครับ ต้องยกขึ้นไปก่อนแล้วทำ low สูงขึ้นกว่าเดิม คอมเซเว่น นะครับกำลังขึ้นอย่างต่อเนื่องฮะ แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับ เราวางแนวต้านไว้บริเวณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ยังไม่ผ่านนะนะครับ แล้วก็แนวรับอยู่บริเวณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ ซี พี โอ หลุดจากแนวรับ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วสามารถกลับขึ้นไปแนวรับเดิมได้นะครับ ลงมาสองแท่งนะฮะ แดงแล้วเขียวแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็ลุ้นกลับไปที่แนวต้าน หกสิบสี่จุดเจ็ด ซี พี เอฟ หลังจากที่เสนอไปฮะ แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ แต่มาออกข้าง sideway บริเวณนี้นะครับ กรอบอยู่แถว ยี่สิบแปดจุดห้า แนวต้าน สามสิบ บาท ซี พี เอ็น วางแนวรับไว้ที่ ห้าสิบจุดห้า นะครับ หลุดมาแล้วนะครับ แต่ก็สามารถยกกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ลุ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ ห้าสิบสาม บาท ซี อาร์ ซี ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบที่เราวางไว้นะครับ แนวรับ สามสิบสาม แนวต้านบริเวณ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ฮะ ลุ้นให้ขึ้นทะลุไปให้ได้นะครับ เดลต้ากำลังทดสอบแนวต้านบริเวณ สี่ร้อยสอง นะครับ ถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้ก็ลุ้นไปถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง เลยนะครับ ดี แท็ก ยังคง sideway ออกข้างนะครับ แนวรับวางไว้ที่ สามสิบเอ็ด แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสามจุดสองห้า อี เอ ยังคงภาพ sideway ออกข้างนะครับ ยังไม่ไปไหนครับ แนวรับอยู่ที่ ห้าสิบแปด แนวต้านอยู่บริเวณ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เอ็กโก ยังคง sideway ออกข้างตามกรอบที่วางไว้ครับ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดห้า แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ก็ลุ้นฮะว่าสามารถจะกลับขึ้นไปบริเวณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ไหม Global นะครับ สามารถทะลุแนวต้าน ยี่สิบสามจุดสี่ ไปได้แล้วฮะ แต่ไม่ผ่านนะครับ ลงมานะครับ กำลังทดสอบต่อนะครับ ควรจะยืนเหนือ ยี่สิบสามจุดสี่ ให้ได้ฮะ เพื่อลุ้นไปแนวต้านถัดไป ยี่สิบสี่จุดสาม จี พี เอส ซี ยังคงวิ่งตามกรอบลงมาแนวรับบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ด บาทรับอยู่นะครับ ลุ้นกลับขึ้นไปทะลุ เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า ให้ได้นะครับ ครับ ยังคงอยู่ในกรอบ sideway ออกข้างนะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับ แนวรับ สามสิบสองจุดห้า แนวต้าน สามสิบห้าจุดสองห้า Home Pro นะครับ ยังคงวิ่งในกรอบบริเวณ สิบ สามจุดเจ็ด นะครับ แนวต้านบริเวณ สิบสี่จุดสี่ นะครับ ภาพรวมยังคง sideway ออกข้างนะครับ InTouch ยังคงเฝ้าติดตามอยู่แนวต้านบริเวณ หกสิบสี่จุดสองห้า นะครับ จุดพูไปแล้วฮะ ยังค้างอยู่ลุ้นทะลุให้ได้นะครับ บริเวณ หกสิบสี่จุดสองห้า ถ้าไม่ผ่านนี้ก็อาจจะลงมาแล้วมาเจอกันบริเวณ หกสิบ หรือลงมาแถวนี้ฮะ โล หกสิบเอ็ดจุดห้า ไอ วี แอล นะครับ ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ทดสอบแนวต้าน สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ กำลังแย่ๆนะฮะ ลุ้นทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะลงมาแถวแนวรับ สี่สิบหกจุดสองห้า K-Bank ตอนนี้นะครับ หลุดจากแนวรับ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ลงมานะครับ กำลังจะมาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ต้องลุ้นกลับตัวขึ้นไปให้ได้นะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะไหลลงมาต่อเนื่อง ก็มาเจอกันอีกทีก็ประมาณแถวๆ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า หรือ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด เค ที บี ลงมาแนวรับบริเวณ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นไปเหนือ สิบเอ็ดจุดห้า ได้นะครับ ตอนนี้กลายเป็นแนวต้านไปซะแล้วนะครับ ถ้าไม่สามารถกลับขึ้นไปได้ก็จะลงมาแถวแนวรับ สิบจุดเจ็ด เค ที ซี ตอนนี้แนวรับ เจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ รับอยู่นะครับ ลุ้นให้กลับขึ้นและทะลุ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปให้ได้นะครับ เพื่อลุ้นไป แปดสิบ อีกครั้งหนึ่ง แอล เอช หลุดจากแนวรับ แปดจุดสาม ลงมานะครับ ก็แนวรับถัดไปคือบริเวณ เจ็ดจุดแปด นะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่าณบริเวณที่เขาลงมาเนี่ยฮะแถวๆแปดบาทจะกลับตัวขึ้นไปได้ไหม มิ้นแนวรับบริเวณ ยี่สิบแปดจุดห้า ยังสตรองอยู่นะครับ ลุ้นกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ภาพรวมยังคงพักตัวอยู่นะครับ ลุ้นกลับขึ้นไปนะครับ เอ็ม ที ซี หลังจากหลุดแนวรับบริเวณ หกสิบสี่ ลงมาแล้วนะฮะ แนวรับที่ หกสิบ สามารถรับอยู่แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับกำลังทดสอบว่า หกสิบสี่ จะสามารถทะลุได้ไหมนะครับ ถ้าทะลุได้ก็ลุ้นไปเล่นที่กรอบ หกสิบสี่ หกสิบแปด เหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องลงมาลุ้นที่แนวรับเดิมฮะ หกสิบ จะรับอยู่ไหม โอ อาร์ ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ถ้ากรอบระยะกระชับพื้นที่ก็แถวแถว ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ถ้าเกิดแบบว่าหลุด ยี่สิบเก้าจุดห้า มาแนวรับถัดไปก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ก็ลุ้นกลับขึ้นไปฮะที่แนวต้านเดิม สามสิบสาม บาท โอ เอส พี ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ แนวรับ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ลุ้นกลับขึ้นไปที่แนวต้านเดิม สามสิบเจ็ด บาท พี ที ที นะครับ แนวรับอยู่บริเวณ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ วิ่งในกรอบไซด์เวย์นะครับ แนวต้าน สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ต้องลุ้นทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับ เพื่อที่จะไปไฮเดิมบริเวณ สี่สิบสี่ บาท พี ที ที อี พี ตอนนี้นะครับกำลังทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ต้องลุ้นทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับ เพราะทรงกราฟตอนนี้โอเคดูดีนะครับ มีพักตัวแล้วก็ยกกลับขึ้นไปแล้ว พี ที ที อี พี นะครับ ตอนนี้แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ พักตัวเรียบร้อยฮะ แล้วก็กำลังวิ่งไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ลุ้นทะลุให้ผ่านนะครับ พี ที ที จี ซี ตอนนี้ทะลุแนวต้าน หกสิบเก้า ได้เรียบร้อยนะครับ แต่แต่ต้องดูว่าจะสามารถยืนได้ไหมนะครับ บริเวณ หกสิบเก้า บาทนะครับ ถ้ายืนไม่ได้ก็จะลงมาแนวรับ หกสิบห้าจุดสองห้า ลาดยังคงอยู่ในกรอบไซด์เวย์ออกข้างนะครับ ตอนนี้อยู่แถวแถวแนวรับ สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ ลุ้นงัดกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิม ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า สวัสดิ์หลุดแนวรับ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า แต่สามารถกลับขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ทำให้ยังอยู่ในกรอบแนวรับ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า แนวต้าน แปดสิบแปดจุดสองห้า ลุ้นกลับขึ้นไปครับ เอส ซี บี นะครับ ลงมาที่แนวรับบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ โอ้ยปิดแกลบตรงนี้เรียบร้อย สวยงามนะฮะ ลุ้นกลับขึ้นไปนะครับ ว่าจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ แนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ด อาจจะต้องมาลุ้นแถวแถวหนึ่งร้อยสามปีให้ได้ก่อนนะฮะว่าจะทะลุเบรกขึ้นไปได้ไหม เอส ซี ซี ลูกพี่ใหญ่เราทำไฮไว้ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็นแท่งแดงนะครับ ลุ้นทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะลงมาเจอกันแนวรับบริเวณ สี่ร้อยห้าสิบสอง เอส ซี จี พี ต้องลุ้นภารกิจทะลุไฮเดิมที่ทำไว้ ห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ต้องทะลุผ่านขึ้นไปให้ได้เพื่อไปต่อครับ ถ้าไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ก็จะลงมาเจอกันบริเวณ ห้าสิบสองจุดสองห้า ทิสโก้แนวโน้มยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แต่มาเสียจังหวะนะฮะ ล่วงลงมาทดสอบแถวแถวแนวรับ แปดสิบเก้าจุดห้า ลุ้นให้กลับขึ้นไปให้ได้นะครับ เพื่อจะรักษาทรงอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุด แปดสิบเก้าจุดห้า ลงมานี้อาจจะมาเจอกันบริเวณแถว แปดสิบห้าจุดห้า ที เอ็ม บี ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ แนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต้องรับให้อยู่นะครับ ถ้ารับไม่อยู่จะมาเจอกันบริเวณนี้เลยฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ลุ้นกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมบริเวณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ที โอ เอ แนวโน้มหลังจากไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถมาตั้งหลักอยู่บริเวณ สามสิบจุดสองห้า นะครับ แล้วก็ยกกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สามสิบสี่ บาท แต่ไม่ยืนไม่ได้นะครับ ลงมาไหลลงมาเล่นอยู่ในกรอบเดิมครับ สามสิบจุดสองห้า แนวต้าน สามสิบสี่ บาท ท็อปแนวโน้มไหลลงมาแนวรับ ห้าสิบสาม รับอยู่แล้วเด้งกลับขึ้นไปแล้วนะฮะ มาทดสอบแนวต้านบริเวณ หกสิบ บาท ดูสิครับว่าจะสามารถทะลุขึ้นไปได้ไหม ถ้าทะลุไม่ผ่านอาจจะลงมาพักตัวอยู่แถวบริเวณ ห้าสิบเจ็ด บาท True ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ สามจุดหนึ่งหก นะฮะ แนวรับนะครับ แล้วก็ลุ้นกลับขึ้นไปแนวต้านบริเวณ สาม จุดสามแปด ที ยู กำลังทดสอบแนวต้านบริเวณ สิบห้าจุดสาม นะครับ ต้องลุ้นให้ทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับ ถ้าชนแล้วไม่ผ่านนี่ก็จะลงมาแนวรับบริเวณ สิบสี่จุดแปด ตัวสุดท้ายนะครับ วี จี ไอ ล่าสุดยังคงไหลลงมาต่อเนื่องนะครับ ระวังแนวรับไว้บริเวณ ห้าจุดแปดห้า ดูสิครับว่าจะสามารถรับอยู่แล้วกลับขึ้นไปได้ไหม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการส่องหุ้นใน SET ห้าสิบ แต่ละตัวนะครับ ว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรก็รบกวนเพื่อนๆ เอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman Trader ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ